มันมีเสียงหลบทำไมคะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟ
เสียงเขากับบ่มี
ซีช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ
แต่ว่า
Good morning
ตอนร้องเพลงนี่คือบืนเนี่ยบืน บืนจะบ่รู้จะบืน
ว้ายกระต่าย
มือยังไงแม่มือยังไง
บืน
มืออย่างนี้
บืน
บ่แม่นกระต่ายตัวนี้เบิ่งไหม
เป๊ะ
บ่แม่นเป็ด
ลิงฮัน
เดี๋ยว
ปาดขาสั่นๆกะเตหอด
เออ
ลันกดปะนึง
เออ เออขารถวะนี้
แม่มือคุณล่ำไรนะคะครับเป๋ ครับเป๋คุยหลอน
ผู้เตี้ยเตี้ยเตะผู้บอกสูงเนาะอืมขารถขาหักขาหัน
อุ้ย พวกเตี้ยแต่พวกสูงแม่ย่อมมาไหนกันน่ะ มีแต่คนกัดเลย
อืม
มึงตัวดี
แม่คอยหักเจ้าเด้อ
มึง มึงตัว
คอยหักเจ้าหลา
อืม
แม่ฝ่ายคอยหักแม่ฝ่ายร้อยบ่เคยกัดแม่เลยจ้า
อีหลีบ่เคยว่าแม่ฝ่ายจักเทื่อ
บ่เคยว่า
มันนั่นล่ะตัวดี
แม่ฝ่ายนางงาม
บ่เคยกัดบ่เคยตอด อืม
งามไม่โลกของเจ้าของแห้งงามเลย
เอา
จินตนาการ
ในโลกผู้อื่นล่ะ
บ่สวย
เอา
แม่
จินอุ้มดู
กระโดดสองขา
แม่ยังเห็นหลายๆค่ะพี่กายไม่พูดอ่ะ
ลมคนกี่ทางอีหลีเจ็บเด้
เดี๋ยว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 เขาไม่อยากให้มันมีตอนพีกันนะ
พีคตอนจบบ่
วิ่งบึ้บปะนึงนึกว่าแต่ลูกกอกหมุนนั่นแล้ว แม่
เอาเลยแม่
พี่เจเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
แม่เอาเลย แม่
กูบ่มีเสียงกูก็มีมืออยู่ได้
อืม
คอยหักเจ้าแม่
ด่าบ่สู้กูก็กัดหูได้อยู่ได้
คอยหักเจ้าหลาย
นี่ล่ะเหตุผลที่กูอยากลงไปพักเพราะยายโจบ่ให้กูพักกูเป็นอีกแล้ว
เป็นยัง
เบิร์ดซีด
เสีย
เบิร์ดซีดแล้ว
เบิร์ดซีแล้วแม่
อืม
เจ้าดูนี่จนเจ้าเกษียณหมดมือ
หืม
เจ็ดปีบ่เป็น ตลอดชีพไปเลย
แม่นค่ะ
ข้อยฮักเจ้าปานใดพ่อใหญ่โจ
ดูเสียงมันประเด็นต้องพูด เออเออนั่นนั่นนั่น
อืม
ข้อยเฮ็ดนำเจ้าคักปานใด
คุณนะ
ข้อยป่วยปานใดข้อยก็บ่กล้าลาเท่าพี่ปอบ
อืม
เฮ้ย
คลิปนี้ฝากไปถึงใครเนี่ย
ฝากไปถึงบอสโจค่ะ
แม่ ข้อแม่ใจหรือคำไทย
ความในใจล้วน
ความในใจล้วนๆ
ๆไม่แต่ว่าตอนร้องเพลงอ่ะมันต้องตะเบงมันต้องแบบเอาออกมามีเท่าใดดันออกมาให้ดู
อืม
เอ้ยเท่าใดเอาเท่านั้นเสียงท้องออกวันนี้ ออบ
มันก็สุดยอดแล้ว
ออบสุรศักดิ์
ออฟสุรศักดิ์
ออฟสัก
มันมักเบาเนาะออบสุรพลหัวลัวสักไปอ้าเจเสียงทองว่าซั่น
อืม
กูคุมบ่ได้แล้วตอนนี้ ไปเอา
เศร้าเบาเศร้าเบาซะ
โอ้
แม่ งดบ่จักหนึ่งวีกันอ่ะ
เออ
มามึงละมาสู้กูเอากูกูของกูดีๆ
รถบ้านจอดใจลูก
ตัดพงคุณค่ะ
จอดธงพุ่น
โอเคไป
ธงพะนะผู้เฒ่าเก้าแท้
เขาบอกให้จอดฟังคุณ
โอ้จอดฟังพูนโอ้ไม่ได้ยินว่าธงไม่ขอโทษหลายๆอย่างดีๆอย่ากิ่งเด้อ
บ่แม่นแม่ฝ่าย
จ้าแม่ ไฟหยัง ไฟหยัง
น้องพวกน้องพวก
โอ้มันแตกบอก เออ เออเดี๋ยวหาเบิ่งให้ เอาหลอดใหญ่เนาะ หลอด <laughs> เอาไฟเหลืองมาแต่งหน้า อืมบอ มันถือเก้าอี้ไป แอน
มาซาเรียกซา
เอ้า
ซาตลอด
เฮียว่าอาจารย์เต่าเถอะ อืมครับเนี่ย
ผมพอแล้วไม่ข้อกูแหบตี สเปรย์อันสเปรย์
หญ้าถึงหัวอยู่
สเปรย์น้ำผึ้งมันเบิด
พ่อให้มันมีสติ
สอง
ให้มันมีสติ
ยาจะ
ใจ
นั่น ยาเทิงหัวอยู่ใส่ผมงอ
ใส่
งอกแม่หรือเปล่า
ไปถอนออก
นี่ฝ่ายว่าไม่อันมันไม่เสียการคนนี้ดีเด้อ
อืม
จะเป็นอย่างสมเด็จ
กูแพ้คนกูไข่เลย
อันนี้แฟน แฟนอันแฟนกิ๊กแม่ฝ่ายนี่นั่นไอโพด ไอโพดนั่น
เต่าโพดเต่าโพด
เต้าโพดไปละ
แม่นต้องเอิ้นให้มันน่ารัก พี่เต่าโพด
พูดล่ะ
แม่นจ้า
เออ
ก็ตาดีเนาะ
เต่าโพดจ้าแม่
พูดเขายางอยู่
อืมแต่เฮาเหลียวบ่เห็นดอก มันมืด
แม่ แม่อาวุโส
เขาก็
เพิ่
แล้ว
เขาก็
นขายอิหยังทวนๆอยู่นั่น
หนูลูกว่าแม่นเขาเผาถ่านบ่
คุณน่ะคุณน่ะมีคนมาหอดซอยซื้อของซื้อของหลา
โอ๊ย สายตาหาแต่แนวกิน
ย บัตรเท่านั้นนะ
เกิดเป็นไฟเนาะ
ลูกพี่เด้
อืม
เกิดเป็นไฟเนี่ยมันสุดยอดเลยว่ะ
สบายปานมา
พ่อกับแม่เนี่ยนั่น
สำบายปันหมา
อืม ทำไมก็
เชื่อกันนะเชื่อคำว่าหมาตอนน่ะ
ทำไมก็มาอีก
สบายก็หมาอีก
หมายังได้เฮาเลยกูยังไม่ได้เฮาเลย
แม่ถือเป็นคนกัดดูได้สังคมอยู่บ่ได้แล้ว
ไม่มันก็คนเหมือนเหมือนกันนะมันอยู่ด้วยกัน
เออเออเออ ขอเสื้อเลยคันเย็บไฟเด้อ
คันแม่นผู้อื่นก็บ่กล้าว่าดอกเตี้ย
เดี๋ยวคันเย็บไฟแล้วมีเสียงแล้วคือสีเสียงขึ้น
อืม แม่นเราสิเว้าอีหล่าสิบ่ได้เว้าเลย
เดี๋ยวไม่ได้เสียงขึ้นซื่อๆเด้ทั้งมือทั้งขามาเบิด
มันมีเสียงกูก็สูง
เราบอกว่าบ่มีเสียงแต่ว่าขาบ่ได้เก็บไง
เออเสียง
แม่เกลียกันน่ะ อาวุโสแล้ว
อย่างบ่มีอะไรเปลี่ยนบ่
อืม
บ่มีแม่คันหักแล้วหักเลยเด้
หายาก เออหายาก
อะไรนี่ไปเอาจากเขาหิมาลัยกับบ่มีนะคะ
แม่นหาไสก็บ่ได้
อะไรรุ่นนี้
โรงพยาบาลแพงบ่ได้ก็บ่มีเปลี่ยนให้
แก้วเสียงยังบ่มีเปลี่ยนนะคะเสียงนิรุบลไม่มีนะคะ
มันบ่มีอั่นมันจะไปเอาความบอกมาแต่ไสเนาะเกิดมื้อวาน
อีหลี จักว่ามันคิดได้จั่งใดเนาะ
เกิดมา
บางทีเราคิดบ่ทันมันดิ
เขาหิมาลัยบ่ได้
เก่าแรง
เออ
ปะโถ
ว่ามันว่ามันเกิดพร้อมโลก
แม่
จั่งใดจั่งรู้จักว่าหุบเขาหิมาลัยกูยังบ่รู้จักเลย
หนูก็บ่รู้จัก <chuckles>
เอาคอยเบิ้ง คอยเบิ้งในท่านดูเด็ก
อื
เขาเรียนอยู่
ม
หุบเขาหิมาลัยว่ะ
เขาเรียนอยู่แม่เขาเรียนอยู่เขา
อืม
เอ้า
จักอยู่
คันได้ฟังมันก็รู้จักอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นมึงรู้ได้จั่งใด
เอา
รู้ได้จั่งใดว่ามันเก่าแก่
ภูเขา
อืม
อ๋อภูเขาอ๋อภูเขามันมีมันเกิดก่อนมนุษย์อยู่แล้วโอเคเข้าใจแล้ว
อ่ะ <laughs> โอเคแม่
อืม
เข้าใจเนาะ
บ่แน่อีนี่อาจจะออกมาจากต้นไม้แห้ง
ฮะ
อยู่หิบเขาหิมะอยู่หุบเขาหิมาลัยก็ได้
เออ ๆ อา
คันคันออกมาจากต้นไม้ธรรมชาติมันน่าจะมันน่าจะปกติอันนี้มันน่าจะเกิดจากต้นไม้แห้ง
อืม อ๋ออันนี้มันบ่ปกติ
เป็นหยัง
เออ
ทำไมเห็นว่าปกติมองได้แม่
มันตายแล้วแต่ว่ามึงเกิดมาได้ไหมมึงเข้าใจบ่
<chuckles> ต้นไม้ตายแล้ว แต่ว่าเกิดมาได้จั่งใดจั่งซี้แหม
เออเอา คอยอัศจรรย์เนาะ
อืมหนู
เออ
อัศจรรย์อะไร
คือคนที่พิเศษแล้วลูก
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ว่าว่ามันแต่พระอาทิตย์
เราต้องรักษาไว้เดะนี่
รู้ลูกพระอาทิตย์มันเป็นของจักรวาลเอกภพไปแล้ว
แม่คุณครู่ใดสอนข่อยฉันเนี่ย
ก็ไปเรียนใหม่ไปกูว่า
<laughs> ลวงเนาะ คำลวงลวงไปทั่วทีปเนาะ
ก็ไปเรียนใหม่
เออ <chuckles>
มันเป็นพระอาทิตย์มาสั่น
เออ
พระอาทิตย์เขาอยู่นอกโลกคุณ
พ่อโจตั้งชื่อหยังให้เกาะ
อีลวงหน่อย
อืม อีหลี ก็ลวงอีหลี
ก็ลวงอีหลี
ลวงคืออะไรอ่ะ
คำชม
เอ้า
เป็นคนไทยอ่ะ
อ๋อ
คำชมเดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงโตมึงก็รู้ว่าหลวงแปลว่าอะไร
ลวง <laughs> แม่มันแปลกๆเนาะ
<chuckles>
แปลกๆเยอะเลยแหละ ไม่เนาะหรอก
เออ
นี่
อีหลวง อีหลวง คิดซี่คิดซี่
เออ เอาพี่น้องตอบมาเด้อ อีหลวงแปลว่าอิหยัง
คำหลวง
คำลวงแปลว่าอะไร
แม่คำหลวงคืออะไร
เคยเคยเข้าใจคำว่าขี้สุบ่
อืมขี้สุอิหยังอีกล่ะ
บอกเข้าใจ ขี่ยังแม่ขี่ไก่บอก
คือจั่งมันสิเป็นออกมานั่นล่ะมันสิคือกันเลยกับลวง
โอ๊ย
<laughs> อ๋อ เราบ่ทันได้ตั้งใจแต่ว่ามันลวงออกมาก่อนจั่งซี้
ไอ้โจว่าข่อยไม่ขี่มาแม่
บ่ได้ตั้งใจเลยว่ามันลวงมันลอย
บ่
ไม่โจว่าข่อย
ออก
อ๋อ
เป็นขี่บอก
บ่
บ
แม่ว่าออก่มาพรุดมาสั่น
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบคือมันลอยออกแหมคำว่าลวงมันลอยออก
ก็แม่บอกว่ามันลอยพรุดมาสั่นไม่ขี่ออกตัว
กะลวง
ก็มันลวงออกก่อนไง
ปะโท
มันลวงออกก่อนเราบ่ได้เบ่ง
พ่อไอ้โจกับเปรียบเทียบข่อยปั้นขี่มาเลยแม่
ไอ้เจ้าบ่ได้เปรียบ
ไม่ให้ไปเกลียกันนะ
ไม่มีฝ่าย <laughs>
เกลียให้ไปก็โดนสู
ไปมันไฟเปรียบเองได้เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
ไม่
เปรียบปั้นขี่พะนะ
ก็คำว่าลวงเนาะสู่ก็สิว่าจั่งใดมันก็เปรียบเทียบเราบ่ได้เบ่งมันลอยออกจั่งซี้ล่ะก็สิให้ว่าตดก็สิจั่งใด
พรุด พี่ไปก็บอกไปเรื่อยๆนะ
อันนั้นม้วนลวงมันขี่มันปูดแป๊บ
ก็นั่นล่ะก็มันมันลวงมันลอยมันลอย
บอกไปเรื่อยๆ
ตามพี่น้องครับสวัสดีครับ
คำลวงแปลว่าหยังพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายหลายเด้อค่ะ
ก่อนเพราะมันได้นาทีมันไปแล้วเด้ไปแล้วเด้
บ่สนใจเด้นี่นี่
เพราะว่า อั่น บ่ เอา
สิบสองนาทีเอาไปโหลดไป
ก็คำลวงแต่ละคนน่ะมันเข้าใจบ่คือกัน ให้เพิ่นเม้นเข้ามาบอกว่า
ไอ้นี่เข้าใจเข้าใจเขาว่าขี่มาดิแม่เข้าใจ
มันแปลว่าหยัง เอออันนี้เราเข้าใจว่าอันนี้ไง
ใจเข้ามาลวง เข้ามาลวง
เดี๋ยวผู้อื่นเข้าใจอย่างอื่นไง
ลวงคือขี่
เด็กน้อย
เอา
เด็กน้อยบ่รู้จักคำว่าลวง
มันมันก็คือจั่งเด็กน้อยมาถามเราเป็นภาษากลางเข้ามา
ลวงคือ
คำว่าเหมือนคำว่าแบบตดแป๊ดเนี้ย
นี่
แปลว่าอะไรคะอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ปะกูจะอธิบายเป็นภาษากลางได้เลย
ตดแปด
คือ คือจังคำว่าอหย่างอีก
อีหล่าเข้าใจว่าหยังกระตด
คำ
เอากระตูด
เออ
เราไม่เป็นหยังต้องมีแปด
กระโตกกระเสียงดังเป็ด
แต่คนอีสานมันแต่แต่ทำไมคนอีสานมันต้องมีคำสร้อยไงเนี่ยเออคนอีสาน
เออตดมันก็ดังแปดเนาะ
กระโตดังเป็ด
ก็จังอันพวกคำแสลงแปลกๆก็ยังแบบพ่อกระเทินสิเอาพ่อกระเทินแปลเป็นไทยบางเดียว
พอดีพองามมึงสีบอก
ไม่
อืม
พ่อกระเทินมันคือพอดีพองามก็คือพอดีพองามเออ
กลางๆพอดีพองามคือกลางๆ
พ่อกระเทินมันคือสิหลายกับบ่หลายสิหน่อยกับบ่หน่อยพ่อกระเทิน
มันพอกระเทินเอาโอ้ยแม่บ่ได้พอกระเทินเด้อแม่พอดีพองาม
คือแม่
ที่เป็นคำว่ากะเลิงเนี่ยกะเลิงแปลเป็นไทยวังเดียว
นี่
ไม่รู้
นั่นแหละ
กระลงคืออะไร
ภาษา
กะเลิง
อุ้ยเมื่อเป็นนะคะไม่เป็นคนลาวแปลยากยากเป็นคนนาย
อะไรภาษาอีสานมีศัพท์เฉพาะเยอะ
กะเลิงกะโลงกะลางคำลวง
ปงลงเปงเลงคืออะไรอะแม่
แม่
ปงลงเปงเลงปงลาง
คนอีสานมักมีศัพท์เฉพาะ
อีหล่าลองย่างเบิ่งลองย่างเบิ่งย่างไปย่างไปหาแม่ฝากก็ได้ย่างหาบ่ตรงก็ได้เออ
ยัง
เออนั่นล่ะมันก็เป็นปงโลงเปงเลงปงลางก็มันก็คือบ่ย่างปกติคือคนอื่น
ปงลงปะลัง ยังยังเรียบร้อยว่าสั่ง
ยังเรียบร้อยอยู่เมื่อกี้ปกติมันยังบุบบุบ
ฝ่ายก็ได้
เออ
ยังสุดจะบงจะขอยังสุด
ปะมื้อแลงเราพ้อกันอยู่ไสเกาะ
เฝ้าไล่
ไปนอนเฝ้าไรเพื่อนด้วยค่ะเฝ้าแล้วสองมือล่ะ
ขี้ดังดำเบ่ล่ะดิ
เออ มื้อแลงสิไปนอนเฝ้าไร่อีกมื้อหนึ่งนะคะ
ขี้ดังดำเบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มื้อแลงพ้อกันอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคายนะคะพี่น้องคะ
น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่
บอกพื้นคนก่อน
ปิดพร้อม ปิดให้เลยบ่ได้ปิดเองเลย